เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋านะคะที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้มีรถ Toyota Fortuner สวยๆ1คันนะคะ มารีวิวให้ FC ทุกท่านคนไหนที่กำลังตามหานะคะ รถ PPV 7 ที่นั่งนะคะหรือว่ารถครอบครัวนะคะ วันนี้ก็ได้เอารถสวยๆนะคะ สภาพใหม่ๆนะคะ ไมล์น้อยๆ มารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ชมกัน คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้ความคุ้มค่าแน่นอนนะคะหนึ่งเลยนะคะ ได้สีขาวมุกนะคะ ซึ่งสีนี้เป็นสีเดิมๆด้วยนะคะ ใครมองหาและตามหาอยากได้รถฟรีดาวน์โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยชนป้ายแดงนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะได้ Toyota Fortuner ปี 2018 นะคะ ตัว 2.4V Sigma 4 หรือว่าขับ 4 นะคะ ซึ่งนะคะไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะ ไมล์คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไมล์แค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แต่สภาพรถนะคะรับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากๆ สวยจริง ๆ ไม่รู้ว่าจะสวยยังไงแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรถสภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแน่นอน การันตีเลยนะคะ คันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 1,079,000 บาทนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ ไปไว้ใช้งาน ไว้ในใช้ในครอบครัว หรือว่าทำกิจการส่วนตัวก็ถือว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยวไปชมความสวยกันเลยนะคะ สิ่งที่ได้มาพร้อมกับตัวรถนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะนำเสนอในส่วนของความใหม่ให้ดูแล้วกันนะคะ สังเกตไฟด้านหน้านะคะ ค่อนข้างจะสวยใหม่นะคะ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกรอยลายงาเลยนะคะ สภาพรถรอบคันนะคะของเดิมทั้งหมด ส่วนทะเบียนนี้นะคะ 3ขอไข่ 8537 ได้ไปพร้อมกับตัวรถ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมสวยเดิมนะคะ รถใช้งานมือเดียวนะคะ รถใช้งานมือเดียวบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าได้โปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ค่างวดจะถูกลงประมาณเกือบ 1,000 กว่าบาททีเดียวนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้ออกรถฟรีดาวน์จริงๆนะคะ หรือนะคะต้องการซื้อสดนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมา present ให้เรียบร้อย เรามาดูนะคะ ความสวยจุดต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อนะคะเป็นสีดำเนาะตัดกับตัวรถสีขาวทำให้ดูสวยและดูใหม่นะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะนะคะ สีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่จุดเดิมทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ได้แม็กอัลลอยสี two-tone รมดำนะคะ สวยๆใหม่ๆเลยนะคะกริบๆรอยแม็กไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยขูดเลยนะคะ ส่วนของตัวยางนะคะ ยางนี้นะคะมาพร้อมยางปี 2022 นะคะ ดอกยางนะคะเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลย ได้ขนาดหน้ายางนะคะ ขอบ 18 นะคะ ยางขอบ 18 ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ สังเกตดอกยางนะคะ ค่อนข้างจะดูสวยลึกและใหม่นะคะ ใครสนใจรถเดิมๆนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมองข้าง LED ส่วนฟิล์มนะคะคันนี้ยังไม่มีเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการรถสวยๆคุณภาพดีๆจริงๆนะคะลองโทรเข้ามานะคะสอบถามกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ก่อนได้เลยนะคะด้วยตัวรถนะคะสีขาวมุกนะคะมองจากมุม 45 องศาจะรู้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่มีเก็บงานสีไม่มีกรับสีนะคะด้านหลังนะคะของแท้ของเดิมสวยๆนะคะใหม่ๆนะคะใหม่จริงๆนะคะ โคมไฟนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขูดไม่มีรอยหมองเลยนะคะรวมไปถึงตัวคอโครเมียมนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะสังเกตเลยนะคะรถไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะเลยนะคะสภาพเดิมๆกริบๆสวยๆนะคะรับรองว่ามาเจอรถตัวจริงนะคะสภาพตรงปกไม่จกตานะคะตรงปกไม่จกตาFC คนไหนรายได้อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทนะคะเช่าซื้อคนเดียวได้เลยโดยไม่ต้องค้ำนะคะหรือถ้ารายได้ไม่ถึง 40,000 บาททำยังไงหาคนมาร่วมรายได้ก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่ชื่นชอบนะคะ Toyota Fortuner รถครอบครัวนะคะส่วนข้าราชการนะคะ ออกง่ายนะคะสำหรับข้าราชการทุกๆท่านนะคะที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะก็คือนะคะอาจจะใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะแต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับ เครดิตของคุณลูกค้านะคะ จุดต่อมานะคะจุดสังเกตเลยนะคะจุดเด่นๆนะคะหลักๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะนะคะไม่มีรอยถลอกเลย นะคะตัวกระบอกโช้คนะคะปั๊ม เปิดฝาท้ายนะคะก็ไม่มีรอยแกะนะคะน็อตทุกตัวอยู่จุดเดิม นะคะสภาพสวยๆใหม่ๆนะคะไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะเห็นไหมรอยสีเต็มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะรถน็อตไม่มีรอยถอด ให้เห็นความเดิมนะคะสภาพรถคันนี้ ถือว่าคุ้มค่านะคะกับการที่จะซื้อรถมือสองแต่ได้ดอกเบี้ยเหมือนป้ายแดงนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของตอนนี้นะคะน้องก็จะยืนอยู่ด้านหลังเนาะ มองไปจากไปหาด้านหน้านะคะก็คือเบาะนะคะ สามแถวนะคะแถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะคะเบาะนี้พับเก็บไว้นะคะใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะสะดวกสบายนะคะขนของได้เยอะหรือว่ามีลูกเล็กนะคะให้นั่งเบาะแถวที่3แอร์ก็มีให้ถึง3จุดเลยนะคะจุดหน้าจุดกลางแล้วก็จุดด้านหลังนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะถึงล้ออะไหล่ต่างๆนะคะก็ได้ไปครบทั้งหมดเลยนะคะ ล้ออะไหล่ตัวนี้มีให้นะคะของ Fortuner นะคะ โช้คเดิมๆนะคะทุกอย่างของเดิมหมดเลย อันนี้คือน้องจ๋าให้ดูนะคะ ใครสนใจต้องการรถสภาพสวยๆนะคะตรงนี้ นะคะลองเปิดใจนะคะมาหาที่น้องจ๋าที่เพชรยนต์เลยนะคะยินดีนะคะให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านทุกๆอาชีพนะคะที่สนใจรถสภาพสวยๆแล้วก็รถสไตล์นะคะ PPV นะคะไปไว้ใช้งานคู่ใจอีกหนึ่งคันนะคะรับรองว่านะคะคุ้มค่าคุ้มราคาสมฐานะแน่นอนนะคะสีสวยมากนะคะใหม่กริบเลยนะคะสีสวยมากใหม่กริบเลยนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะให้ดูใต้คัสซีนะคะ ล้อด้านฝั่งขวา นะคะ ความเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเลขตัวถังนะคะนี่เป็นเลขตัวถัง ของตัวรถอยู่ครบหมดนะคะล้อทั้ง4ล้อนะคะ ใหม่มาก นะคะ ใครอยากได้เนาะ ลองโทรเข้ามาถามดูนะคะ หรือจะเข้ามาดูที่เพชรยนต์ก็ได้นะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ น็อตฝาประตูใหม่ๆไม่มีรอยแกะ แผงประตูสภาพไม่ช้ำนะคะ สวยใหม่ แล้วก็กระจกนะคะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะคะ ปรับซ้ายขวาพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ถัดมาก็จะมีปุ่มนะคะ Engine Start นะคะ ตัวนี้นะคะมี Paddle Shift แล้วนะคะ Cruise Control นะคะ Cruise Control แล้วก็ พวงมาลัยแบบ multifunction ให้เห็นความใหม่นะคะ สภาพพวงมาลัยนะคะ ค่อนข้างจะใหม่และสวยนะคะเดิมๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวเบาะนะคะต่างๆนะคะของรถคันนี้ สวยมากนะคะ สวยจริงๆ ราคาค่าตัว 179,000 บาทนะคะ ราคาค่าตัวนี้นะคะ สมกับสภาพรถมากๆเลยนะคะ ได้ปี 18 นะคะ ปี 18 ได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางคู่หน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได คอนโซลเกียร์อยู่ในลักษณะค่อนข้างใหม่นะคะ จุดนี้นะคะก็สามารถ นะคะพับนะคะกด นะคะเก็บแก้วน้ำได้นะคะ มี auto stop แล้วนะคะ ตัวนี้มี auto stop แล้วนะคะ มีโหมดการลื่นไถล power mode eco mode นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะคะ Air Auto นะคะ คอนโซลแอร์ยังใหม่ๆอยู่เลย หน้าจอนี้นะคะใส่ SD card ได้นะคะ มองกล้องถอยหลัง นะคะ ใหม่มากนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะสังเกต headroom นะคะ สภาพ headroom ค่อนข้างสวย นะคะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ใครอยากได้ลองติดต่อสอบถามน้องจ๊ะจ๋าดูนะคะ กระดูกงูนะคะ ตรงนี้อยากเปิดให้ดู นะคะ นี่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะไม่อยากแกะให้ดูเยอะนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยมันไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำอยู่แล้ว เพราะว่า ไม่อยากแกะบ่อยแล้วมันจะหลวมแล้วก็จะทำให้นะคะ กันนะคะ อากาศภายนอกเข้ามาในห้องผู้โดยสารได้ไม่ดีนะคะ แนะนำนะคะ ที่เปิดนะคะก็ยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ใหม่มากเงาจนแบบส่องกระจกได้แทบจะได้เลย นะคะ มาดูเบาะตรงกลางกันบ้างนะคะ เบาะตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะ ดูแผงประตูก่อนความสวยความเดิม นะคะ สภาพใหม่มากนะคะ สภาพรถคันนี้คือไม่ช้ำเลย สภาพคือไม่ช้ำเลย เจ้าของคนต่อไปนะคะ คนที่ได้รถคันนี้นะคะ รับรองไม่มีผิดหวังนะคะ ได้ความประทับใจแน่นอน นะคะ เบาะกระสะสะอาดภายในใหม่กริบนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ทุกคันขับขี่ โดยเฉพาะคันนี้เป็นขับสี่เนาะก็สามารถวิ่งทางไกลได้นะคะ เดินทางขึ้นเขาลงเขาได้สะดวกสบายเลย นี่คือเสียงปิดประตูที่น้องจ๊ะจ๋าปิดให้ดูนะคะ อันนี้ประตูด้านหลังนะคะ ประตูไม่ตกเลยนะคะ เสียงประตูไม่ตกนะคะ ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะแนะนำให้มาชมก่อนได้ก่อนใครนะคะ ที่เพชรยนต์เปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ อ่ะ เสียงประตูไม่ตกนะคะ ไมล์วิ่ง 100,000 กิโลเมตรนะคะ สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาชมแน่นอนนะคะ เรื่องภายนอกภายในนะคะ body เนี่ยสวยเดิมๆอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มองหารถมือสองสภาพดีๆจริงๆนะคะ มองหาความคุ้มค่านะคะ เปรียบเทียบกับป้ายแดงนะคะ1เลยไม่ได้รอรถนะคะ2ดอกเบี้ยสามารถชนป้ายแดงได้นะคะ3แล้วก็ออกรถไม่ได้ใช้เงินดาวน์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็มาคุยเป็นเคส by เคสได้เลย น้องจ๊ะจ๋าผลักดันให้ทุกเคสยินดีช่วยเหลือบริการลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ภายในเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องหัวใจหลักสำคัญนะคะ ตามมาเลย มาชมในส่วนของ สภาพเครื่องยนต์นะคะ อันดับแรกน้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้านี้นะคะ เป็นคานเดิมนะคะ น็อตไม่มีรอยแกะเลยนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด ฝากระโปรงนะคะ สภาพเดิมนะคะ เราคัดแล้วคัดอีกนะคะ รถแต่ละคันก่อนจะนำเข้าโดยเฉพาะเป็นรถที่ราคาค่อนข้างจะ เป็นรถที่ราคาสูงนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ก็จะเน้นความสวยความเดิม แล้วก็เน้นคุณภาพนะคะ ที่จะคัดเข้ามานะคะ รอยน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแกะนะคะ ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ห้องเครื่องยนต์นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2.4 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เดิมๆ ก็คือคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถรอรับรถขับกลับได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพและรายได้ของลูกค้านะคะ ตรงนี้น้องจะ support ลูกค้าได้นะคะ เพราะว่ารถของเราพร้อมตั้งขายแล้วนะคะ พร้อมตั้งขายแล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถขับกลับได้เลย มีรถใช้ทันใจนะคะ ไม่ต้องรอรถนานนะคะ ตรงนี้ก็สามารถนะคะให้คุณลูกค้านะคะ ตัดสินใจนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อใครสนใจที่อยากได้รถ 7 ที่นั่ง สภาพดีๆ สวยๆนะคะ ราคา 179,000 บาทนะคะ ไมล์100,000นะคะ สภาพเดิมแน่นอนการันตีนะคะ มี warranty ร้านให้ 30 วัน มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะคะ ลูกค้าอาจจะเอาขอโปรขับฟรี 90 วัน หรือจะเอาโปรดอกเบี้ย 2.59 หรือจะ ได้เงื่อนไข 2.79 ตรงนี้นะคะ คุยเป็นเคส by เคส แต่เรื่องคุณภาพของรถนะคะ รับประกัน warranty จริงๆนะคะ เดิมทุกอย่างนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว แล้วก็ไม่ช้ำทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์เนี่ยค่ะ 2.4 ดีเซล แล้วก็ขับ4นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ด้วยนะคะ ขอ จะฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Toyota Fortuner 2.4 Sigma 4 นะคะ ปี 2018 ราคา 179,000 บาทสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ